ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวหามาเบิ่งหญ้าเนาะ อย่างหามาเบิ่งหญ้า ซีด นี่ยายแมวก็ซีดอันไก่โกเซตไปเนาะเพราะว่ายายแมวสิเตรียม แปลงมักลิ้นไม้นี่สิเฮ็ด เป็น บวบงูค่ะสิเอาหลักของ มักลิ้นไม้หรือเพกานี่สิเป็นหลัก เป็นเสาเนาะ เดี๋ยวแมวสิลองปลูกเบิ่งว่า ดินที่บ่ได้ไถสามปีนะสิปลูกมักบวบงูมันสิงามปานใด ยายแมวก็จัดการหญ้า เอาไก่โกเซตมาซีด หญ้าอื่นตายเบิดค่ะเขาติดอะไรอย่างก็ตาย บ่ตายแต่หญ้าปากขวย โอ้เบิ่ง ยายแมวต้องเอา ยามาซีดซ้ำอีกแล้วค่ะ ไป ยายแมวหาไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวยาตัวไหนมาซีด ซึ่ง มันตายบ่เบิดเนาะ ก็สิเตรียมแปลงไว้แล้วค่ะ สิซีดยาหญ้า ค่ะอันนี้ก็ซีดยาไปแล้วเนาะมันก็ตายบ่เบิดยายแมวสิตาม มาเบิ่งค่ะ นี่ไส้เดือน เออ นายายแมวมีไส้เดือนนี่แปลว่านายังอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายแมวซีดยาหญ้าให้ได้ยายแมวผสมกับน้ำหมักค่ะ เพื่อบำรุงดินเขาไปพร้อมเนาะ ว่าให้ดินเขามันดีอะค่ะมันร่วนซุยแล้วมันมีมันมีไส้เดือนเนาะแปลว่า ดินยังคุณภาพดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราสังเกตดินเนาะเบิ่ง มีไส้เดือน ค่ะ นี่ ยายแมวที่ใส่ตัวไหนถ้าเรา วางยาฆ่าหญ้านี่บ่ถึกจังซี้ก็เปลืองค่ะ เปลืองเงินเราไปอีกเนาะมันบ่ตายเบิดอ่ะ ค่ะมาเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้ซึ่งตะวัง ได้ตัดหญ้าไปแล้วมันก็ปงขึ้นมาอีก เลยบ่มีเวลามาตัดยายแมวก็เลยจัดการเอา ยาฆ่าหญ้ามาซีดเลยค่ะ นี่ เตรียม เตรียมแปลงไว้เตรียม ที่ไว้สิปลูก สิลงมักบวบงูค่ะ โดยเอาเสานี้นะคลิปคลิปแรกที่ยายแมวเฮ็ดปีกายนี้เนาะปี ที่เอาลงวันที่สิบ สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบ หกสิบสี่ปีกายนี่ค่ะเดือนธันวาเนาะยายแมวเริ่มลงคลิป ก็เอาแปลงนี้แหละค่ะปลูกมะถั่วฝักยาวโดยเอาหลัก ต้นเพกานะคะเป็นคลิปแรกของยายแมวลงไปเนาะก็พอปีแล้วค่ะ ปีนี้ยายแมวเลยสิเอามะบวบงูค่ะบวบงูลง ลองเบิ้ง ว่ามันสิได้ผลบ่สิงามบ่ มามาเบิ้งยาฆ่าหญ้ายายแมวเอาตัวใดอีกเนาะ ค่ะบัดนี้ยายแมวก็มา เอานี่เด้อซีดอ่ะ เห็นบ่ ซื้อสามันมันนะตัวนี้อะค่ะ อัน ยายแมวก็ใส่ประมาณสามร้อย สามร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ นี่ แล้วยายแมวก็ ผสมกับน้ำหมักเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบำรุงดินไปทุกครั้งค่ะ ถ้าเฮาฉีดยาหญ้าหรือยาคุมอ่ะ นี่ ยายแมวก็เฮ็ดน้ำหมักไว้ แล้วก็มาใส่ประมาณ สองร้อยค่ะสองร้อยสี่ต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะ เพื่อบำรุงดินเฮา ค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ มาเบิ่งว่าวิธี ฉีดยาหญ้าเอาอย่างฉีดไกลโคเซตบ่ตายเบิดค่ะ เอานี่ตาย ตายตายทุกหญ้าค่ะหญ้าปลาข่อยก็เก่งค่ะตาย ค่ะ ถ้ามาก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อยายแมวสิมาบอกวิธีเฮ็ดของไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ว่า เฮ็ดแบบใดอันอย่างแบบใด ข้อดีข้อเสียแบบใด ค่ะ สวัสดีค่ะ